สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ต้องบอกเลยว่าการที่ fivb ได้มีการแจ้งข่าวอย่างเป็นทางการว่าไทยเราเป็นเจ้าภาพรอบสุดท้าย vnl สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ก็ต่างเป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนๆต่างชาติครับ โดยเฉพาะชาวบราซิลก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ดีใจกันมากมายเลยครับ โดยชาวบราซิลท่านหนึ่งได้บอกเอาไว้ว่าดีใจที่ไทยได้เป็นเจ้าภาพ เพราะว่ามีการต้อนรับหรือว่าชื่นชอบทีมบราซิลของเขาเป็นอย่างดีจากครั้งที่แล้วนั่นเองครับซึ่งเมื่อเราเข้าไปดูคนที่มากดไลค์โพสต์นี้ของ fivb ที่ได้แจ้งว่าไทยคือเจ้าภาพ หนึ่งในนั้นที่มีการกดไลค์โพสต์นี้ด้วย ก็คือกาบี้ดาวตบคนเก่งของทีมบราซิลขวัญใจคนไทยนั่นเองครับ กาบี้ก็คงจะถูกใจมากๆเลยล่ะครับ กับการเป็นเจ้าภาพไฟนอลรอบสุดท้ายของไทยเรา ซึ่งทีมบราซิลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีโอกาสมาเล่นในรอบสุดท้ายอยู่แล้วครับเลยครับ ดูจากภาพนี้ได้เลยคนกดไลค์ส่วนหนึ่งก็สาวไทยของเราแน่นอนครับ มากดไลค์โพสต์นี้กันมากมายอยู่แล้ว แล้วกาบี้ก็มากดไลค์โพสต์นี้ด้วย สุดปังเลยครับ กาบี้ก็คงจะประทับใจแฟนๆชาวไทย ตั้งแต่ครั้งที่ผ่านมาครับ ว่าเป็นนักกีฬาที่ได้ของจากแฟนๆชาวไทยอย่างล้นหลามเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของกินผลไม้ของใช้ต่างๆ แฟนๆชาวไทยเอามาให้แบบที่ไม่มีใครคาดคิดแน่นอนครับ ว่าแฟนๆชาวไทยของเราจะต้อนรับอย่างดีงามขนาดนี้ จนล่าสุดกาบี้ก็ได้มากดไลค์โพสต์ที่มีการแจ้งข่าวว่าไทยเป็นเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้เลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นดาวตบทีมต่างชาติทีมต่างๆ หรือว่าจะเป็นกาบี้เอง ก็น่าจะอยากมาเล่นรอบสุดท้ายที่ไทยของเราเป็นเจ้าภาพอีกเป็นอย่างแน่นอนครับ เราก็ต้องรอดูครับว่ารอบสุดท้ายที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพทีมไหนจะได้มาเล่นบ้างครับ